ในการชุมนุมในวันที่ 4 เมษายนนี้ค่ะ คาดว่าจะนำไปสู่การปักหลักยืดเยื้อเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จนกว่าจะลาออกไหมคะ
วันที่4เนี่ยถือว่าอยู่ในระหว่างช่วงเวลาของการเริ่มต้น ในการที่จะทำความเข้าใจ เพื่อที่จะหลอมรวม ประชาชนซึ่งมีความเห็นที่แตกต่างกันมาในช่วงกว่า15ปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังเป็นห่วงระยะเวลาที่ระดมความคิดเห็น ของประชาชนทุกภาคฝ่าย ไม่ว่าคุณจะเคยอยู่ฝ่ายใด ถ้าคุณเห็นภัยว่า ถ้าไม่กระทำใดๆเลย พลเอกประยุทธ์จะอยู่อย่างน้อย6ปี นั่นคือ2ปีที่เหลือในวาระนี้และในวาระหน้าอีก4ปี เป็นเวลาดำรงตำแหน่งทั้งหมดกว่า13ปี ซึ่งอาจจะอยู่ถึง17ปีหรือมากกว่านั้นก็ได้ ผมเองก็เห็นว่าตลอดระยะเวลาการเข้ามาสู่อำนาจของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ 22 พฤษภาคมปี 57 สัญญาแรกก็ไม่ปฏิบัติตามสัญญาคือการที่จะอยู่ ไม่นาน การจะปฏิรูปประเทศไทย การแก้ไขปัญหาความแตกแยกของคนภายในชาติตัวเองปรารถนาจะมารักษาความสงบให้เกิดขึ้น ภายในชาติ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คนไทยนี่ขัดแย้งกันเองมากว่า15ปี เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา15ปีหรือห้วงระยะเวลา7ปีนี้ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็ปกครองประเทศได้ ท่ามกลางประชาชนขัดแย้งกัน คือลักษณะแบ่งแยกแล้วปกครอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องให้ระยะเวลา ของภาคประชาชน ประชาชนบางส่วนอาจจะเคยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ บางส่วนก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์กันมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นการหลอมรวม พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย ก็ต้องให้ระยะเวลา ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า เมื่อเราตัดสินใจที่จะร่วมกันเปิดประตู ก็ควรที่จะให้เวลามันเดิน แต่โดยข้อเท็จจริงก็คือว่า ในแต่ละภาคฝ่าย ต่างก็เห็นปัญหาของชาติ ที่มาเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าการไม่รักษาสัจจะเรื่องการแก้ไข รัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งตัวการทั้งหมดก็มาจากพลเอกประยุทธ์ที่ตั้งคุณมีชัยเข้ามาร่าง แล้วก็แทบจะปิดประตูของการที่จะไป แก้ไข และพลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์สูงสุดจากรัฐธรรมนูญปี 60 แต่พลเอกประยุทธ์ต้องให้คำมั่นสัญญาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะ ต้องการได้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล ทั้งในขณะหาเสียงเลือกตั้งประชาธิปัตย์ประกาศไม่ร่วมสังฆกรรมกับพลเอกประยุทธ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็แลเห็นว่าณขณะนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยจะต้อง ตอบคำถามเช่นเดียวกันว่า เราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป อย่างน้อยอีก6 ปีหรือไม่ และถ้าเห็นว่าไม่ต้องการ เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติใดๆได้ ก็ต้องร่วมมือกัน ต้องวางความรู้สึกเดิม ที่เคยเป็นข้อขัดแย้งกัน ผมมักจะพูดเสมอว่า ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งทั้งหมดนั้นเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ก็ยังดำรงอยู่เรื่องราวทั้งหมดยังดำรงอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่วางเอาไว้ พลเอกประยุทธ์จะได้ประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเราจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ตราบใดที่ยังมีพลเอกประยุทธ์อยู่เราไม่มีวันจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ตัวอย่างที่ผมเคยอธิบายทุกครั้งว่า ปี 2535 พลเอกสุจินดาลาออกวันที่ 23 พฤษภา วันที่ 25 พฤษภาก็ได้แก้ไขให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยให้นายกมาจากการเลือกตั้งได้ วันนี้ก็เช่นเดียวกันพลเอกประยุทธ์มีโอกาสพิสูจน์ซึ่งความจริงใจและบัดนี้ก็พิสูจน์ชัดเจนว่าไม่มีความจริงใจ ถามว่าเป็นจุดเริ่มต้นในวันที่ 4 และก็ให้ทิ้งเวลาช่วงสงกรานต์ หลังสงกรานต์ก็จะมีการนัดหมายกันตามลำดับ ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ไม่มีใครอยากลงท้องถนนหรอก ถ้าเขามีทางเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจัดนะครับที่อนุสรณ์สถานและระหว่างทางนั้นนะครับการเดินทางไปยื่นหนังสือให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นพรรคที่ต้องรับผิดชอบหลัก และก็พรรคภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา ให้ถอนตัวออกจากรัฐบาล เพราะว่าถ้าสามพรรคนี้โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ ได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาหลังจากเสียสัจจะวาจาว่าจะไม่เข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์ก็จะลดความสูญเสียก็ไม่ต้องเป็นภาระให้กับประชาชนให้เกิดวิกฤตชาติ ผมเองก็เห็นว่า ประชาชนไม่ต้องการลงท้องถนน ถ้าเขามีทางเลือก แต่ถ้าเขาหมดทางเลือก เขามีความจำเป็น เพราะฉะนั้น พรรคการเมืองควรจะถอนวิกฤตอันนี้ได้ ด้วยการเสียสละ ถอนตัวออกมา ความจริงเนี่ยนะครับใช้คำว่าเสียสละยังไม่ได้ด้วยซ้ำควรจะทำหน้าที่ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนเพราะที่ผ่านมาก็ตระบัดสัตย์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นควรจะไถ่บาปให้กับประชาชน
มีแนวโน้มว่าจะมีการยกระดับการเคลื่อนขบวนการชุมนุมไปตามสถานที่สำคัญต่างๆหรือเปล่าคะ
สถานการณ์เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าพรรคการเมืองมีจิตสำนึกประชาธิปไตย ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเกิดวิกฤต หรือแม้แต่กระทั่งตัวพลเอกประยุทธ์เอง ซึ่งอยู่ในตำแหน่งยาวนานกว่า7 ปีแล้วเนี่ย ได้ร่วมเสียสละ บ้านเมืองก็ไม่เกิดวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแทนที่ว่าเราจะตั้งคำถามว่า เราจะต้องเดินทางไปณจุดใดในการชุมนุมเนี่ย เราก็ควรจะตั้งคำถามว่า พรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาล ควรรับผิดชอบด้วยการถอนตัวออกจากรัฐบาลหรือไม่ หรือพลเอกประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบฐานะชายชาติทหารที่ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาสัจจะวาจาและตระบัดสัตย์กับประชาชน เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่า ประชาชนไม่ต้องการลงท้องถนน ผมนี่ผ่านในแต่ละเหตุการณ์ผมรู้ ว่าผลลัพธ์ลงในท้องถนนนั้นเป็นอย่างไร นะครับวันนี้คดีก็ยังเป็นหางว่าวอยู่ แต่ว่าถ้าเรามีทางเลือกที่ดีกว่า เราไม่มีวันที่จะลงแต่ถ้าเราหมดทางเลือก นะครับซึ่งผมพยายาม นะครับหาทางเลือก ให้กับในส่วนของ ประเทศไทยไม่ว่าในอำนาจรัฐหรือในภาคประชาชนอยู่ นะครับว่าถ้าเรามีทางเลือกอื่นเราก็ไม่ลงท้องถนน แต่ว่าถ้าเราหมดทางเลือกวันนั้นเราควรจะได้ปรึกษาหารือกัน
ประเมินยังไงกับการชุมนุมในวันนั้นคะว่าคิดว่าจะสร้างแรงกระเพื่อมให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยยอมทำตามข้อเรียกร้องไหมคะ
ผมไม่ได้วาดหวัง ว่าพลเอกประยุทธ์ จะต้องแสดงความรับผิดชอบในวันนั้น แต่วันนั้นก็จะเป็นการจุดประกาย ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ผมมีความคาดหวังกับพี่น้องประชาชนคนไทยว่า คุณจะอยู่ในสภาพ ที่พกความขัดแย้งและพลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์สูงสุดกันอยู่ต่อไปหรือไม่ ถ้ายังดำรงความขัดแย้งอยู่ ก็ต้องให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่ออีก6 ปีหรืออีก10 ปีถัดไปจากนี้เป็นนายกที่ยาวนานที่สุดของประเทศไทย แต่ว่าถ้าคุณวางความขัดแย้ง ลง เพื่อเอาประเทศให้รอด นะครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นพลังที่สำคัญ บางทีเราอาจจะไม่ต้องถึงการชุมนุมขนาดใหญ่กันเสียด้วยซ้ำ ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ละภาคฝ่าย ซึ่งผมก็เชื่ออยู่ระหว่างในการทำใจ คนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์ การจะกลับหลังหันก็ยังทำใจยากทั้งที่หมดใจแล้วนะ หลายคนเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าเขาหมดใจแล้วเพียงแต่ว่ายังตะขิดตะขวงใจกันอยู่บ้างก็ต้องให้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นผมวาดหวังว่าเสียงของประชาชน จะทำให้พลเอกประยุทธ์ได้คิด ความเป็นจริงเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์มีโอกาสเป็นรัฐบุรุษได้ แต่มันเลยเวลาแบบเลยเวลากันมาแล้ว หนทางต่อไปมันเหลือตำแหน่งเดียวถ้ายังเดินต่อไปคือตำแหน่งทรราช ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การมีอำนาจการมีกองทัพใดๆก็ตาม นะครับอาจจะคิดตรรกะแบบประเทศพม่า ว่าสามารถปราบปรามประชาชนได้ แต่ถ้าวันหนึ่งประชาชนเขาพร้อมใจกันทั้งประเทศ วันนั้นก็ไม่มีใครที่จะปราบปราม ประชาชนได้เพราะฉะนั้นผมมีความวาดหวังกันว่า เราไม่ต้องการจะเดินกันไปถึงจุดนั้น แต่อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทย ในแต่ละภาคฝ่ายวางเรื่องของตัวเองลง ร่วมสำแดงพลัง ผมเชื่อว่าทุกภาคฝ่าย ถ้าได้ร่วมสำแดงพลังกันอย่างเต็มที่ นะครับประเทศก็จะไม่เกิดวิกฤต ความกดดันทั้งหมดจะไปอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาล โดยพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคหลัก และตัวพลเอกประยุทธ์เอง นะครับซึ่งผมวาดหวังกันว่าการเสียสละเพื่อไม่ให้ประเทศเกิดวิกฤตนั้น จะได้บังเกิด เพราะว่าถ้าเราหลีกวิกฤตกันได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีของประเทศไทย ซึ่งผมเองก็วาดหวังอย่างกันไว้ว่า เราควรจะหลีกเลี่ยงวิกฤตแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับนี่เป็นเรื่องที่ไม่มีใครคิดอยากให้เกิดเลย
เรา เห็นว่าทางด้านของคุณจตุพรนะคะบอกว่าจะมีมวลชนแบบจากหลากหลายกลุ่มทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงกปปสออกมาร่วมชุมนุมเพราะว่าทนไม่ไหวกับการกระทำของรัฐบาลตรงนี้คาดว่ามวลชนจะมากน้อยแค่ไหนคะได้มีการ
คือ
คุยกันหรือเปล่า
อย่างนี้ครับณจุดเริ่มต้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าตามความจุเนี่ย นะครับอย่างไรก็เต็มตาม จำนวนของสถานที่ แต่อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องให้โอกาสให้เวลา ตามความรู้สึก เพราะว่า เราพกความขัดแย้งกันมาอยู่ช่วง15ปีนี้ ผมเชื่อว่าหลังจากผ่านวันที่4เมษายนไป ความชัดเจนต่างๆก็จะปรากฏ ชัดตามลำดับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันที่4เป็นวันที่เราจุดประกายณลานสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของวีรชนพฤษภา 2535 เป็นการประกาศต่อหน้าดวงวิญญาณของวีรชน ซึ่งได้ต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในปี 2535 เราไม่เคยมีฟากฝ่าย เราไม่มีความขัดแย้งในหมู่ประชาชนกันเอง ประชาชนได้สามัคคีกัน ที่จะต่อสู้กับเผด็จการ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ห่วงเรื่องจำนวนประชาชนนะ ผมรู้เนี่ยนะครับผมผ่านตั้งแต่ปี 2535 มาผ่านปี 53 จนกระทั่งบัดเนี้ย ผมรู้ว่าถึงเวลาประชาชนคนไทย ที่ผมมักจะพูดเสมอว่าคนไทยเป็นคนที่ตื่นยาก แต่ข้อเสียของคนไทยคือเอาเรื่องเสร็จแล้วจะไปหลับต่อ วันนี้ผมต้องการปลุกคนไทยให้ตื่นขึ้นมา ให้ลุกขึ้นมาที่จะร่วมกันในการจัดการปัญหาของชาติ และผมเองก็เห็นว่าพลเอกประยุทธ์คือภัยของชาติ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคนไทยตื่นขึ้นมาสามัคคีกัน ผมก็เชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ และจะมีทางออกโดยไม่ต้องมีความสูญเสียใดๆ แต่ถ้าเราเป็นไทยเฉย ทนการปกครองแบบนี้ทั้งที่แก้ไขปัญหาของชาติไม่ได้เลยไม่ต้องรักษาสัจจะไม่ต้องรักษาคำมั่นสัญญา และนะครับ กระทำโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชน นะครับเราก็จะอยู่สภาพนี้อีกนานเท่านาน เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเหตุที่พลเอกประยุทธ์มีอำนาจโดยไม่แคร์ต่อความรู้สึกของประชาชนได้เพราะคนไทยมีความขัดแย้งและอยู่ในสภาพไทยเฉยกันตามลำดับ
ตรงนี้ได้มีการพูดคุยกับแกนนำกลุ่มต่างๆยังไงบ้างหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นการประกาศของคุณจตุพร
ผมพูดคุยแลกเปลี่ยน นะครับกับบุคคลที่มีความแตกต่างทางความคิดตามลำดับ นะครับเพียงแต่ว่าผมก็ให้เวลา นะครับกับในแต่ละภาคฝ่ายให้เขาได้ไปคิดอ่านกัน เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันพกความขัดแย้งกันมา15 ปีนี้ และผมก็ไม่เชื่อว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต่อสู้และจะประสบ ชัยชนะนะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าประชาชนสามัคคีกัน นะครับก็จะสามารถชนะ กับวิกฤตการณ์ของพลเอกประยุทธ์ได้ แต่ถ้าประชาชนมองแค่เรื่องของตัวเอง มองแค่ความขัดแย้งเรื่องของตัวเอง เราก็ต้องอยู่ภายใต้ระบอบประยุทธ์อันนี้ ไปอีกนานเท่านาน
ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะทางด้านพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มักจะระบุว่าเป็นเรื่องของสภาที่จะต้องแก้ไขปัจจุบันก็ทำอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ยอมแก้ตรงนี้คุณจตุพรมองว่ายังไงบ้างคะ
เป็นการพูดของคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ อย่างที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นคนตั้งให้นายมีชัยมาเขียนรัฐธรรมนูญปี 60 พรรคประชาธิปัตย์หาเสียงเลือกตั้งไม่เอาพลเอกประยุทธ์ เลือกตั้งเสร็จเสียงปริ่มน้ำพรรคประชาธิปัตย์กลับหลังหันสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ พลเอกประยุทธ์จึงบรรจุการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้ในนโยบายของรัฐบาลเป็นวาระเร่งด่วนที่แถลงต่อรัฐสภา แม้กระทั่ง วันที่ กระแสคนหนุ่มสาวกระแสสูง พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าการแก้ไขมาตรา 256 จะเสร็จเดือนธันวาเมื่อปีกลายที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จะอ้างว่า สภาต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบไม่ได้เพราะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล และเราเองก็แลเห็นว่าพลเอกประยุทธ์พูดอย่างทำอย่าง ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับพอเริ่มต้น ก็ตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อซื้อเวลาศึกษาปัญหาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้นยื่นแก้ไขมาตรา 256 ฝ่ายค้านก็ยื่นไอลอก็ยื่นตีร่างของไอลอตกเอาร่างฝ่ายค้านรัฐบาล เมื่ออภิปรายในวาระที่หนึ่งเสร็จเนี่ย แทนที่ว่าจะโหวต ปกติในที่ประชุมสภาไม่เคยปรากฏเลยว่าให้ไปตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาร่าง เพื่อยืดเวลาออกไปอีกนะครับเพราะปิดสมัย ประชุม แต่เมื่อเปิดสมัยประชุมกระแสประชาชนสูงก็ไม่มีทางเลือก ก็ผ่านวาระที่หนึ่ง ผ่านวาระที่สอง และขณะเดียวกันคนของพลเอกประยุทธ์เอง รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสวทั้งไพบูลย์และสมชายเนี่ย ซึ่งต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนแต่งตั้ง สมชายแสวงการ ตั้งแต่เป็นสนช.จนกระทั่งเป็นสวไพบูลย์นิติตะวันก็รองหัวหน้าพลังประชารัฐ ก็ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย แทนที่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะได้แสดงวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำ ด้วยการประกาศว่าผมจะให้กระบวนการไปสอบถามศาลรัฐธรรมนูญ ว่า ไอ้วาระที่สองเนี่ยนะที่ทำผ่านมาจะทำอย่างไรกันต่อ จะรอประชามติก่อนหรือไม่หรือจะให้โหวตวาระสามและยังชะลอการกราบ บังคมทูล เพื่อรอประชามติก่อน เพราะฉะนั้น คนที่สนับสนุนผมมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาก็ตาม นี่เป็นนโยบายที่ผมประกาศไว้ต่อสภาและต่อประชาชน ผมต้องมีความรับผิดชอบ เมื่อท่านเลือกผมมาเป็นนายกนโยบายท่านต้องสนับสนุนผมด้วย เพราะถ้าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สามารถบังเกิดได้ผมต้องแสดงความรับผิดชอบ ถ้าพลเอกประยุทธ์พูดแบบนี้ดิ ไม่มีใครไปว่าพลเอกประยุทธ์แม้แต่เพียงคำเดียวแต่นี่พลเอกประยุทธ์ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆลอยตัว และพรรคร่วมรัฐบาลก็ ฟรีโหวตเล่นเกมกันจนกระทั่งคว่ำรัฐธรรมนูญ วุฒิสภานี่ครับต้องการเสียง1 ใน 3 84 คนได้มา2 เสียง พลังประชารัฐเนี่ยนะครับแทบเจ้าเลย ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่กฎหมายเสนอโดยพรรครัฐบาลไม่ผ่านและเป็นนโยบายของรัฐบาล ความจริงพลเอกประยุทธ์ต้องแสดงความรับผิดชอบไม่ลาออกก็ยุบสภานะแต่นี่นะครับเรื่น นะครับซีกของพรรคการเมืองซีกสว ต่างแสดงความดีใจกันทั่วหน้า และพลเอกประยุทธ์ก็อ้างว่าเป็นเรื่องของสภาตัวเองไม่ขัดข้องทั้งที่จริงเป็นเรื่องของตัวเอง ตัวเองก็คือต้นตอของปัญหาตัวเองคือผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากรัฐธรรมนูญปี 60 และตัวเองได้ประกาศว่าจะแก้ต่อที่ประชุมสภาอย่างน้อย2 ครั้ง ดังนั้นเนี่ย การที่ตัวเองไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ย คุณจึงไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำประเทศนี้ต่อไปได้ เราจะปล่อยให้คนเนี่ยนะครับกลับไปกลับมาปลิ้นปล้อนตลบตะแลงแบบนี้บริหารประเทศกันได้ยังไง เพราะว่าคำมั่นสัญญานี่มันเป็นเรื่องหลักนะ เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าเรื่องรัฐธรรมนูญมันเป็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เป็นคนพูดอย่างทำอย่าง พลเอกประยุทธ์คือตัวการที่แท้จริง ที่มาของรัฐธรรมนูญปี 60 ได้ประโยชน์สูงสุดและไม่ต้องการแก้ไขไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาและที่สำคัญก็คือพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่รับผิดชอบด้วย
แล้วทางด้านคุณจตุพรคิดว่าแนวโน้มที่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลมีมากน้อยแค่ไหน
คือความจริงเป็นเรื่องที่ยาก การที่ให้พรรคการเมือง ถอนตัวจากพรรครัฐบาล เพราะว่าการเป็นฝ่ายค้าน กับการเป็นรัฐบาลเนี่ยมันคนละอย่างกัน และที่สำคัญที่สุดทุกคนก็มองเห็นว่า ถ้าถอนตัวพลเอกประยุทธ์ก็ต้องตัดสินใจยุบสภา แต่ผมเองก็เห็นว่าการเป็นพรรคการเมืองต้องรับผิดชอบต่อประชาชน สามพรรคการเมืองนี้นะครับเมื่อกระแสประชาชนขึ้นมา กันในระดับหนึ่งเนี่ยจะมีการไปยื่นหนังสือให้มีการถอนตัว แต่ถ้ากระแสประชาชน ขึ้นสูงสุด แต่ละฝ่ายได้ร่วมในการส่งเสียงผมเชื่อว่าพรรคการเมืองเหล่านี้ต้องตัดสินใจ เพราะเป็นอนาคตเขาเหมือนกัน ว่าเขาจะแบก ความไม่รับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ได้ต่อไปหรือไม่ ผมเชื่อว่า เวลาจะทำงาน ผมเชื่อว่าถ้าประชาชนคนไทยสามัคคีกันทุกฝากฝ่าย นะครับที่จะมารวมกันสำแดงพลังกันเนี่ย ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา นะครับจะต้องรับฟังประชาชนมิฉะนั้นเขาต้องไปต่อสู้ในสนามการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยความยากลำบากเขาจะฝากอนาคตกับคนที่ไม่มีอนาคต ซึ่งผมเชื่อว่าพรรคการเมือง ต้องคิดมาก นะครับยิ่งพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่อยู่แล้วครั้งหน้าจะหนักกว่านี้นะครับแทบจะสูญพันธุ์ก็ว่าได้ถ้ายังไม่แสดงความรับผิดชอบตามสัจจะสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
หากมีแนวโน้มการรวมกลุ่มของม็อบของคุณจตุพรกับม็อบราษฎรเนี่ยค่ะคุณจตุพรมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ
คือผมเองเนี่ยนะครับ คือณขณะนี้ นะครับคือการชุมนุมของคนหนุ่มคนสาวเนี่ยนะครับผมก็เคารพสิทธิเสรีภาพเขานะ ก็เขาก็เดินเข้าไป กลุ่มคนที่ อยู่ในช่วงท้ายๆกันในชีวิตก็อาจจะมีคนหนุ่มคนสาวบางส่วนก็มาร่วมกันบ้างเนี่ย เราต่างก็คิดในเรื่องชาติบ้านเมือง ผมมักจะเศร้าเสมอว่า คนรุ่นช่วงปลายๆกันในชีวิตเนี่ยนะครับบางคน 70-80 ผมอาจจะใกล้ 60 อีก 4 ปี เราก็เหมือนไม้ ใกล้ฝั่ง คนหนุ่มสาวก็เหมือนไม้ที่เพิ่งออกจากฝั่งความจริงใกล้กับเพิ่งออกมันใกล้กัน เพียงแต่ว่า นะครับเราต่างเห็นปัญหา นะครับแล้วก็ต่อสู้ตามความเชื่อกัน วันนี้ผมเชื่อว่า ปัญหาอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ นะครับส่วนคนหนุ่มสาวเขาจะเชื่ออย่างไร นะครับก็เป็นเรื่องของเขานะครับเราก็เคารพในการที่เขาคิดอ่านเขาจะต่อสู้นะครับซึ่งวันเวลาที่ผมเป็นคนหนุ่มคนสาวผมก็คิดในการต่อสู้ตามบริบทของผมเหมือนตอนพฤษภา35เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะไม่มีปัญหาต่อกัน นะครับเพราะว่า ผมมองทุกปัญหาณขณะนี้มาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้กระทั่งเรื่องมาตรา 112 พลเอกประยุทธ์เป็นคนที่สัมภาษณ์สื่อมวลชน นะครับโดยเนื้อหาสรุปความได้ว่าไม่เอาโทษในมาตรา 112 หลังจากนั้นเนี่ยเท่ากับพลเอกประยุทธ์เป็นคนเปิดประตู นะครับในการ ที่ไปกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้น เมื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับได้กลับ เรื่องราว มาดำเนินคดี สถาบันพระมหากษัตริย์ได้รับผลกระทบสูงสุดเกิดความเสียหายสูงสุดจากการกระทำของพลเอกประยุทธ์ทั้งเป็นคนที่เปิดประตูและรวมกระทั่งเนี่ยนะครับมาดำเนินคดีกับคนหนุ่มคนสาวเพราะฉะนั้นเรื่องมาตรา 112 นี้คนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดคือตัวพลเอกประยุทธ์เองเพราะเนี่ยครับเป็นคนเปิดประตูให้กระทบต่อสถาบันกษัตริย์และเมื่อมากลับมาดำเนินคดีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้รับการกระทบอีกทั้งขึ้นทั้งล่อง นะครับและพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดในช่วงที่ผ่านมาโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย